ดื่มกาแฟตอนเช้าก่อนนะครับ ทุกวันนะวันละแก้วนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับในฝั่งลองทุนด้วยนะเมื่อคืนเนี่ยตลาดมีการสวิงนะครับปรับตัวค่อนข้างเยอะเลยนะครับลงมาแล้วก็ขึ้นไปนะครับตอนเช้าเป็น roller coaster เลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ bitcoin ลึกๆกันใน 2 กรณีนะครับแล้วก็จะมาดูกันในฝั่งของตลาด NFT ด้วยนะครับว่ามีตัวไหนที่น่าเข้าไปเทรดน่าเข้าไปลงทุนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวคลิปนะครับ การลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีมีความเสี่ยงสูง เพื่อนๆต้องศึกษาหาข้อมูลได้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนกันนะครับเราในคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแนะนำการลงทุนนะครับแต่เป็นการ sharing ความรู้นะครับแล้วก็พูดถึงไอเดียในการเทรดนะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยนำความรู้ไปต่อยอดกันได้ครับและเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีเขาของ OKX นะสามารถ register ผ่านลิงก์ของลองทุนด้านล่างเลยนะครับก็จะมีไฟล์ Excel พิเศษเนาะที่ช่วยในเรื่องการจัดการเงินนะครับในการเทรดด้วยตัวเองแล้วก็การใช้งาน Copy Trade นะครับให้เพื่อนดาวน์โหลดนะครับซึ่งการจัดการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเรามีห้องพิเศษนะครับที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะในเรื่องการเทรดนะครับชื่อว่ามือใหม่หัดเทรดคริปโตนะครับใน Discord เนาะซึ่งตัวผมเองเนี่ยจะเข้าไปสอนเพื่อนๆนะครับอาทิตย์ละ1วันนะครับวันละ1ชั่วโมงนะถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ถามในนั้นได้เลยนะครับหรือว่าเปิดไมค์ถามกันได้เลยนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีกลุ่มไลน์เป็นแชทนะครับแล้วก็ในฝั่ง Discord นะที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโตนะครับและการวิเคราะห์ Master Trader ด้วยเพื่อนๆสนใจก็คลิกลิงก์จอยไปพูดคุยได้เลยครับแล้วมีเพื่อนๆนะครับสอบถามเข้ามาหลังบ้านกันเนาะว่าหมวดหมู่ของคริปโตนะครับมันมีอะไรบ้างเนาะก่อนอื่นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่พูดคุยกันเนาะในฝั่งของ NFT ก่อนเลยนะครับว่า NFT เนี่ยมันมีเหรียญไหนนะครับที่คนเขาจับตากันนะครับแล้วในฝั่งของ pattern กราฟเนี่ยมันยังดูน่าสนใจไหมนะซึ่งตรงนี้ก็จะมีในฝั่งของ F ใช่ไหม ICP นะครับ STX นะครับ Flow อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันนะครับทั้งหมด 4 เหรียญนี้นะฮะก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะพูดคุยถึงตัวมุมมองของ Bitcoin ก่อนเนาะว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีการสวิงนะของกราฟค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราไปดูภาพ 15 นาทีกันเพราะเมื่อวานเนี่ย roller coaster เลยนะขึ้นไปเบรกนะครับแถวประมาณ 23,800 นะครับร่วงลงมานะแถวประมาณ 23,000 นะครับแล้วก็กลับขึ้นมาอยู่แถวประมาณ 23,000 กลางๆอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ในฝั่งของกราฟเนี่ยเรามองด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับแบบแรกเลยก็คือมีการปรับตัวลงต่อนะซึ่งการขึ้นมาในรอบนี้ยังเป็นการเหมือนขึ้นมาปรับฐานนะครับเพื่อที่จะลงต่ออีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมมองว่า pattern ของมันเนี่ยขึ้นไปจบ 5 ละเอาตรงนี้เป็น 1 ใหญ่นะครับของกราฟย่อยนะที่กำลังจะทำการขึ้นไปแถวประมาณ 30,000 อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ตรงนี้ถ้าเราดูเนี่ยมันกำลังทำลักษณะของลงมาเป็น wave 1นะครับขึ้นไป2ชันลงมา3ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นลงมาแต่ยังไม่แลบหัว1นะเป็น4อยู่ซึ่งตรงนี้เรากำลังเจอ4แล้วก็กำลังจะลงไปจบ5เนาะแถวประมาณ 22,600 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอจบเสร็จปุ๊บ5คลื่นตรงนี้มันก็จะเป็น wave A นะครับซึ่ง A เสร็จปุ๊บเราก็จะมีคลื่นปรับต่อที่เป็น B ใช่ไหมซึ่ง B เนี่ยอาจจะขึ้นไปค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับเป็น3ขา ซึ่งอาจจะต้องรู้ตอนนั้นอีกทีหนึ่งว่าตรงนี้เป็น3ขาไหมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็น3ขาปุ๊บก็จะมี5ชุดนะตามมาอีกทีหนึ่งนะครับเป็น5ขาลงไปจบแถวประมาณกล่องขาวหรือว่าไม่เกินกล่องแดงอะนะครับถ้าเกินกล่องแดงลงไปอาการน่าจะไม่ค่อยดีนะครับอาจจะไปจบแถวประมาณ 22,190 อะไรเงี้ยนะครับแถวเนี้ย 21,900 อะไรมาเนี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีอันนี้คือลักษณะของกรณีที่1นะซึ่งก่อนนี้มันเจอลักษณะของ triple top pattern นะด้านบนนะครับก็เลยทำให้ตลาดโดนเทลงมานะฮะแล้วเกิดประกอบกับในฝั่งของ DXY ด้วยนะครับที่ DXY ตอนนี้มันมีการดีดกลับขึ้นมาเนาะในภาพ day เพื่อนๆลองดูนะหลังจากที่เกิดลักษณะของ ending diag บีบเนี่ยแล้วก็ปั้งขึ้นมาเลยนะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นมา test ตัวแนวต้านแถวประมาณ105อยู่นะครับแล้วก็โดนกดลงมาเมื่อวานเนาะก็เลยเกิดความผันผวนนะครับในตลาดเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์นะครับ BTC แล้วก็ในฝั่งของดอลลาร์ด้วยนะฮะคราวนี้เราไปดูกันในฝั่งของเคส ที่2กันบ้างนะครับที่ผมมองนะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะฮะในเคสนี้ก็คือจบไปแล้วจบในนี้คือจบขาลงไปแล้วกำลังขึ้นเป็นขาขึ้นใหญ่ๆละนี่เราลองดูกันนิดนึงว่าที่ผมมองยังไงบ้างนะครับอันนี้ผมมองใน wave 4ชั่วโมงนะฮะว่าตอนนี้ BTC มันมีการลงมาจบ C ไปละก็คือ A ลงมาแล้วนะครับขึ้นไป B ละแล้วก็จบ C ไปแล้วนะครับตรงนี้ซึ่งการขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยเป็นลักษณะของการทำหัว1แล้วก็ย่อลงมานะครับซึ่งการย่อลงมาเนี้ยต้องมี3ขาตรงนี้มันขึ้นมาเหมือนอยู่ในขาย่อ B อยู่กำลังลง C แถวประมาณ 22,900 เพื่อย่ำอีกทีหนึ่งแล้วก็จบละแต่ในกรณีนี้ มันไม่ควรจะหลุดนะครับโลตรงนี้ก็คือแถวประมาณ 22,700 ไม่ควรหลุดนะถ้าเกิดหลุดลงไปเนี่ยอาจจะเป็นเคสเมื่อกี้ที่เราได้มีการพูดกันไปตอนแรกนะครับแต่ถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยลงมาพักเสร็จปุ๊บตรงนี้วิ่งครบ5ขาแบบชันๆนะอาจจะขึ้นไปจ่อ 25,000 เลยก็ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการขึ้นรอบเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ควรจะ bullish มากๆนะในการขึ้นนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปทำ wave ใหม่อีกรอบแล้วก็อาจจะมีการเบรก 25,000 เร็วๆนี้นะครับอันนี้คือวิธีการมองในเคส2นะซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูนะครับว่ามาจอกรณีไหนแต่ส่วนตัวเนี่ยดูในภาพ1ชั่วโมงนะมันก็มีสัญญาณbearish divergence เกิดขึ้นนะครับเมื่อวาน ตรงนี้ก็คือราคาทำ high ใช่ไหม RSI เนี่ยไม่ยอมทำ high ไหมครับแล้วก็มีการกดลงมา ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดมันจะกดลงมาจริงเนี่ยมันต้องลงมาให้ครบ3ขาแล้วก็ขึ้นใหม่ แต่ถ้าเกิดตรงนี้ลงมาเป็น5ขาอันนี้เป็นจุด warning แล้วว่าเฮ้ยกรณีนี้น่าจะไม่ใช่หรือเปล่า นะครับอันนี้คือในมุมมองของ Bitcoin นะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของเหรียญ NFT กันนิดนึงที่วันนี้ผมเอามาฝากเพื่อนๆนะครับก็จะมีทั้งหมด4เหรียญด้วยกันอันแรกเลยก็คือ Boy Ape Boy Ape นะ เราลอง zoom out ดูซิว่า Bored Ape เป็นยังไงบ้าง Bored Ape เนี่ยมันมีการปรับตัวลงมาทำฐานอยู่แถวๆนี้เนาะ แล้วก็ low เก่าที่มันมีการเปิดเนี่ยแถวประมาณ 0.7 อะไรเงี้ย อันเนี้ยมันก็ยังไม่ทำ low นะ ดังนั้นเนี่ย pattern ก็ยังดูโอเคอยู่นะครับ ซึ่งการปรับตัวย่ำอยู่แถวเนี้ย อาจจะบ่งบอกได้ว่าเฮ้ยแถวๆนี้อาจจะเป็น wave ใหม่ที่กำลังขึ้นก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเรามาลองดูนะ ตรงนี้มันก็จะมีสัญญาณพวก RSI break ลงมาทำให้แรงมันปรับตัว เหมือนน้อยลงอะนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราลองนับ wave ดูมันมีการปรับตัวขึ้นไปเป็น 1 นะ เห็นค่อนข้างชัดเลยขึ้น 1 2 ขึ้น 3 พัก 4 ขึ้น 5 อะไรเงี้ย แล้วก็ลงมา อันนี้เป็น 1 2 ค่อนข้างชัดเลยกำลังขึ้นอยู่ใน wave 3 หรือเปล่าเนี่ยซึ่ง wave 3 ตรงเนี้ยไม่ควรนะ ไม่ควรจะเบรกหลุดตรงนี้ลงมา อันนี้เป็นจุด deadline ที่ไม่ควรหลุดเลยนะ ก็คือตรงนี้ขึ้น 1 ใช่ไหมลง 2กำลังเล่นอยู่ใน 3 นะครับ ตรงนี้เรากำลังอาจจะเจออยู่ใน wave 4 อยู่ก็ได้ แล้วก็กำลังขึ้นอีก wave หนึ่ง นะ อันนี้คือในฝั่งของ Bored Ape นะที่ผมมองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะใช้เกณฑ์นี้ในการเทรดนะ เราก็วาง stop loss เกณฑ์นี้ใช่ไหมถ้าเกิดมันหลุดลงมาตาม wave เนี่ย เราก็ไปวิเคราะห์ในอีกกรณีอื่นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราลองดูในฝั่งของ long position เนาะในการเปิดเนี่ย stop loss ก็หลุดเหลืองลงมาใช่ไหม แล้วก็ มันต้องทำการ break high อยู่แล้ว ถ้าเกิดไปเล่นใน wave 5 ก็จะขึ้นไปแถวประมาณ 7.4 อะไรเงี้ย นะครับ ดังนั้นเนี่ย risk reward ก็อยู่ประมาณ1ต่อ3นะครับในการเทรดของตัว Bored Ape เนาะ ซึ่งภาพย่อยเนี่ยเราจะต้องไปดูนะว่ามันเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดเราดูจากภาพ day เนี่ย low เนี่ยมันมีการยกขึ้นมาเรื่อยๆนะจาก 4.5 ขึ้นมาเป็น 4.9 แล้วก็เนี่ยยกมาอีกเป็น 5 ละ ถ้าเกิดยังไม่หลุดตรงนี้ลงไปเนี่ย ก็มีโอกาสวิ่งขึ้นไปได้นะครับ เหมือนกำลังทำ wave ย่อยในการขึ้นอยู่ นะฮะ คราวนี้ตัวที่ 2 นะ มาดูกันนิดนึง THETA นะครับ อยู่ในหมวดของ NFT เหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูในภาพไกลๆเนี่ย มันลงมานะ แล้วก็มีก้นตรงนี้อยู่ที่เป็นก้นที่ไม่ควรหลุดนะครับ 1 จุด แล้วก็ก้นด้านล่างเลย ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากนะที่จะหลุดนะครับ ถ้ามันหลุดลงไปเนี่ย ควรจะหลุดตรงนี้ก่อน แล้วก็เราอาจจะต้องพักการเทรดไป แต่ถ้าเกิดมันยังยืนอยู่ได้ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ นะครับ คราวนี้เราลองมาดูลึกๆกันดิว่า มันอยู่ใน ลักษณะ wave ประมาณไหนบ้างนะครับ การขึ้นมาแบบนี้ มันขึ้นมาค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าขึ้นมาแล้วนับ wave ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันขึ้นแล้วย่อน้อย ขึ้นต่อย่อน้อยขึ้นต่อ คราวนี้เราก็เลยใช้ลักษณะของการ วิเคราะห์ในเรื่องการวางแนวรับไปเรื่อยๆ 0.8 ใช่ไหมครับ แล้วก็ขยับแนวรับขึ้นไป เนี่ยแถวประมาณ 0.9 เนาะ มันไม่ยอมหลุดใช่ไหมครับ แล้วก็ขยับแนวรับขึ้นไปอีกแถวนี้ แถวประมาณ 1.149 นะ ถ้าเกิดเราจะเทรดแถวนี้เราก็วางแนวรับอาจจะเป็นแนวรับแรกแถวประมาณ 0.9 กว่าก็ได้ที่ไม่ควรหลุดนะครับ แล้วก็มีแนวรับถัดไปแถวด้านบนตรงนี้ วางเป็นโซนการเทรดไปนะครับ แต่ตรงนี้มันจะมีในฝั่งของ RSI นะที่มันกดดันอยู่ ก็คือมันทำลักษณะของ bearish divergence อยู่ ถ้ามันออกข้างแล้วมันมีแรงการปรับตัวขึ้นในคลื่นเล็กๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเบรกแล้วก็ฉีกตัว RSI ตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ ซึ่ง RSI ตรงนี้มันยังไม่ break low นะ คือ low RSI มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยด้านล่างตรงนี้ นะครับยังไม่เบรกนะดังนั้นเนี่ยแรงการขึ้นยังมีอยู่ อันนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับในหมวด NFT ที่น่าสนใจนะครับอีกอันนึงนะครับผมเห็นเปิดกราฟมาแล้วก็ตกกระจายเหมือนกันนะ STX นะครับ to the moon ไปละขึ้นไปละแล้วเรามาดูในภาพมันนะภาพมันนี่ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่ามันมีการปรับตัวลงมาเป็น2ค่อนข้างชัดเจนเลย นะครับแล้วก็ขึ้นดูค่อนข้างครบเลยนะครับลงมาเป็น ABC ลงมาแบบซิกแซกนะ จบไปแล้วถ้าเราลองดู การลงมารอบนี้จาก Fibo ก็ได้ เนี่ยลงมาในโซนที่น่าสนใจเลยนะครับแล้วถ้าเกิดดูในภาพ week ภาพ week ก็มีสัญญาณ divergence ให้เห็นนะก็คือ RSI ไม่ยอมทำ low เห็นไหมแล้วตัวราคาทำ low ไปแล้วแล้วก็เบรกเห็นไหมครับมีการแช่งของราคาแถวนี้ อันๆเนาะแล้วก็เขื่อนแตกขึ้นมานะครับคราวนี้ตัวนี้เรากำลังอยู่ใน wave 3ละ ซึ่งถ้าเราอยากจะเข้าไปเทรดใช่ไหมเราก็ต้องมาดูในภาพย่อยนะครับว่าภาพ day เนี่ยมันจะมีการย่อลงมาไหมให้เราได้เก็บของบ้างนะซึ่งถ้าเราดูในฝั่งของ RSI ก็มีสัญญาณ divergence ให้เห็นนะนั่นหมายความว่าเฮ้ยน่าจะมีการย่อเกิดขึ้นได้นะครับคราวนี้เราก็มาดูดีว่า Fibo ตรงนี้ถ้าตรงนี้จบจริงๆใช่ไหม ขึ้นไปตรงนี้เป็น peak นะมีโอกาสย่อมา ตรงไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสในการเก็บของของเรา ก็คือแถวนี้ ผมคิดนะว่าแถวนี้มีโอกาสนะครับในการย่อลงมาซึ่งถ้ามันขึ้นไปครบ5ละมันก็ต้องมีลักษณะของการลงมาเป็น3ขา อาจจะต้องรอดูนะว่าตรงนี้5หรือว่าเป็น3ถ้าเกิด3มันก็จะมีลักษณะของการ sideway ออกข้างแบบนี้ถูกไหม เราอาจจะต้องมาเก็บด้านบนแทนนะไอ้กล่องนี้จะต้องเลื่อนขึ้นมาแทน ต้องไปดู wave ย่อยนะครับแต่ถ้าเกิดมันลงแบบซิกแซกลงไปเลยมันก็จะลงไปแบบนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นโอกาสในการเก็บนะซึ่งดูจาก wave ใหญ่ละเหมือนจะจบไปละกำลังขึ้น3อยู่นะครับพอขึ้น3เสร็จปุ๊บมันจะต้องมี wave ย่อยคือ1แล้วก็ย่อลงมา2เราก็หาจังหวะในการเก็บนะครับ2อีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่จะเข้าไปเล่นกับเขานะครับอีกอันนึงนะครับก็คือในฝั่งของ Flow ดูในภาพไกลๆนิดนึงนะ Flow เป็นไงบ้างนะครับ ภาพมันเนี่ยมันมีการ break low ลงมาเรื่อยๆเนาะอันนี้อาจจะเป็น1ตัวนะครับที่เราเอาใส่ไว้ใน favorite ก็ได้ถ้าเกิด the gang ของ NFT มันวิ่งเนาะพวกนี้ก็จะมีโอกาสวิ่งตามด้วยนะครับแต่ก็อาจจะไม่ต้องไปลงเงินเยอะเพราะว่ามัน break new low มาอาจจะทำการเทรดลักษณะยก low ไปเรื่อยๆ ก็คือวาง low เท่านี้ใช่ไหม นี่ low เท่านี้ ยังไม่หลุดนะครับก็เทรดในโซนไปถ้าเกิดหลุดก็ stop loss ไปอาจจะต้องไม่ใส่เงินเข้าไปเยอะนะครับหรือว่าให้ความสำคัญไม่ต้องเยอะมากนะครับแต่ให้ความสำคัญบางตัวนะตัวอื่นนะครับที่สวยกว่าอย่างเช่น STX อะไรเงี้ยถ้าย่อลงมาตัวนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีกว่า นะครับอันนี้ก็ เทรดแล้วก็วาง stop loss ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Flow นะอันนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะมีอยู่นะครับก็ลองเอาไอเดียนะครับไปใช้ในการเทรดได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น4ตัวนะในฝั่งของหมวดหมู่ NFT นะครับที่เรามาฝากเพื่อนๆวันนี้นะครับคราวนี้อีกเรื่องนึงนะครับที่เพื่อนควรจะต้องคำนึงเลยก็คือสภาพคล่องในการเข้าไปเทรดนะครับอย่างผมเนี่ยผมใส่ favorite ไว้นะอย่างตอนนี้ที่จะเทรดใช่ไหม STX นะครับ THETA นะครับที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะใน OKX นะครับผมก็ใส่ favorite ไว้แล้วก็มาดูนะว่า volume นะครับอย่างเช่น ตรงเนี้ย STX เนี่ยเขาเทรดกัน 25.65M ต่อวัน ก็ประมาณ 700 ล้านบาทนะครับต่อวันเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ เยอะเลยนะ แล้วก็ในฝั่งของ THETA นะครับเทรดกันอยู่ประมาณ 400,000 กว่าเหรียญนะครับ เกือบ 500,000 เหรียญนะครับ 4เนี่ยเทรดกันอยู่ประมาณ 2.27M นะครับ ICP นะครับเทรดกันอยู่ประมาณ 2.5 เนาะ BoyF นะครับเทรดกันอยู่ประมาณ 3M ก็ประมาณ 100 ล้านนะครับ ในเรื่อง volume เนี่ยสำคัญยังไงนะสำคัญมากๆ เพราะว่าผมเคยเข้าเหรียญเล็กๆไปใช่ไหมเข้าไปเยอะเลยนะ แล้วเวลาออกเนี่ยออกไม่ได้ ต้องค่อยๆมารินของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงของเรา เป็นความลำบากใจด้วยนะครับ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คราวนี้วิธีการทำเนี่ยก็คือเรามาดูนะว่า volume การเทรดทั้งหมดของเขาเนี่ย อย่างเช่นเขาเทรด 25.6 ใช่ไหม เราก็เทรดประมาณ 10%ของเขาก็คือประมาณ 2.5 นะครับ ไม่เกินนี้ ก็คือเราสามารถซื้อขายได้แบบเขาเรียกว่า spread มันไม่ไกลมากอะแล้วก็ความได้เปรียบของตัวโซนราคาเนี่ยมันก็ยังไม่เสียเปรียบมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆควรจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะในการเทรดนะครับ วันนี้ก็มาแชร์กันถึงไอเดียของ NFT ในแต่ละเหรียญนะครับ แล้วก็ในฝั่งของเคสที่มันจะเกิดขึ้นของ Bitcoin นะครับ และสรุปความรู้ในวันนี้นะครับ เราก็ได้มาพูดคุยกันถึง Watch List NFT นะครับที่น่าสนใจที่น่าจับตาดูนะครับ ไปเป็นไอเดียในการเทรดให้เพื่อนๆกันนะครับ แล้วก็ในฝั่งของไอเดียของ Bitcoin นะครับทั้ง 2 เคสเลยนะครับที่ผมได้มีการอัปเดตไปเนาะก็เพื่อสามารถเข้าไปดูกันใน Discord เพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ